ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ตรงนี้ เราก็โซ่สองแล้วก็มา ปิดงานตรงนี้นะคะ สี่ลงไป แล้วก็เลื่อน แล้วเราจะเลื่อนห่วงนะคะ เราจะเลื่อนห่วงเข้าไปอยู่ตรง หลักที่ สามตรงนี้นะคะ อย่างนี้ เราจะเลื่อนห่วงเข้ามานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพันหัวเข็มจะลงตรงกลางตรงนี้นะ ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอได้ห้าแล้วเราก็จะ ลงตรงกลาง ของ หลักที่สามตรงนี้นะคะเสร็จแล้ว X แล้วก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้า พันหัวเข็ม ลง ตรงกลางหลักที่สามตรงนี้ สามหลักหนึ่ง สอง สามกันด้วยโซ่ห้า สี่ห้า แล้วก็ลงซ้ำใน หลักเดิม หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็โซ่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า โซ่ห้านะคะแล้วก็ข้ามมา ข้ามมาลง หลักที่สามตรงนี้ พันหัวเข็มลงตรงกึ่งกลางตรงนี้ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลง หลักที่สาม ตามด้วยโซ่ห้าสองสามสี่ห้า พันหัวเข็มลง หลักที่สาม สามหลัก สอง สาม โซ่ห้าสามสี่ห้า แล้วก็ลงซ้ำ ลงซ้ำในหลักเดิม สามหลัก นะคะลายมันก็จะออกมา อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำมาจนถึงจุดเริ่มต้นคือ ตรงนี้ นะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดเริ่มต้นนะคะ